สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้ทางร้าน The Grand Sock นะคะ กลับมาพบลูกค้าทุกท่านอีกแล้วนะคะ พาลูกค้าทุกท่านมาชมสินค้าที่เรียกว่าถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ ถุงเท้าราคาโรงงานวันนี้นะคะ The Grand Sock ภูมิใจนำเสนอในส่วนของถุงเท้าที่เป็นลายลิขสิทธิ์ชินจังนะคะ เป็นลายลิขสิทธิ์แท้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบในส่วนของงานลายน่ารักเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ ลายชินจังนะคะพร้อมเดอะแก๊งของเขานะคะ ก็ส่วนนี้นะคะลายชินจังมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบยกเซตชิโร่นะคะ แล้วก็แบบยกเซตชินจังอะไรพวกนี้นะคะ คือทางร้านมีมาพร้อมเลยนะคะ ลักษณะของงานเป็นเนื้อผ้าหนานุ่มฟูนะคะ เน้นความยาวประมาณใต้ตาตุ่มนะคะ ใส่สำหรับเท้าประมาณเบอร์ 35 นะคะ ถึงประมาณเบอร์ 40 นะคะ ตัวนี้เป็นความยาวมาตรฐานนะคะ เป็นถุงเท้าสำหรับผู้ใหญ่นะคะเด็กๆที่ยังไม่ถึงเท้าเบอร์ 35 ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้รุ่น ขนาด free size นะคะ ตัวนี้ เนื้อในส่วนของงานนะคะ จะเป็นลักษณะมีป้ายแท็กป้ายแขวนนะคะ ลูกค้าที่สนใจเอาไปขายก็คือสามารถเอาไปแขวนโชว์สวยงามนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าเวลาลูกค้าหยิบจับดูก็มีความนุ่มฟูนะคะ ใส่สบายเท้าแน่นอนไม่คันนะคะ ตัวลายการ์ตูนที่ถักลงไปเนี่ยจะไม่เป็นผ้าขยุกขยุยอยู่ด้านในนะคะ เวลาใส่ก็จะมีความรู้สึกว่าใส่สบายเท้านะคะ ตัวนี้ทางร้าน The Grand Sock นะคะจัดจำหน่ายอยู่นะคะ โหลละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ โหลละ 100 บาท 1 โหลบรรจุ 12 คู่นะคะ 100 บาท ราคานี้เป็นราคาขายส่งยกแพ็คยกโหลนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อเยอะนะคะ ยกล็อตยกโหลแบบยกแพ็คใหญ่ๆแบบนี้นะคะ 100 โหลขึ้นไปนะคะ ราคานะคะจะลดเหลือเพียงโหลละ 90 บาททันทีนะคะ 90 บาทเท่ากับ คู่หนึ่งก็7บาท50 สตางค์เท่านั้นเองนะคะ ราคาขายส่งถูกมากๆเลย พร้อมด้วยคุณภาพสินค้าที่แน่นๆ เน้นๆเลยนะคะ The Grand Sock นะคะ ภูมิใจนำเสนอสินค้าดีราคาประหยัดแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เข้ามาชมสินค้าได้ที่ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงาน พิกัดร้านนะคะ อยู่ที่รามคำแหง2ซอย8เขตประเวศนะคะ รามคำแหง2ซอย8เขตประเวศนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ เบอร์โทร 0865990832 นะคะ 0865990832 แอดไลน์สอบถามเบอร์ สอบถามเส้นทาง สอบถาม หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าในไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานก็ได้นะคะ ลูกค้าท่านใด สนใจถุงเท้าเข้ามาชมได้เลยนะคะ ไม่ใช่มีแต่เพียงลายลิขสิทธิ์นะคะ ลายแฟชั่นทั่วไปนะคะ The Grand Sock ก็มีนำเสนอต่อเนื่องเลยนะคะ อันนี้เป็นงานลายน่ารักงานแฟชั่นทั่วๆไปนะคะ เป็นลายการ์ตูนสีสันสดใสมีความหลากหลายนะคะ มีความหลากหลาย เนื้อผ้ามีความนุ่มนะคะ เบาสบายนะคะ ใส่แล้วแห้งไวไม่เหม็นอับนะคะ รุ่นนี้นะคะแพ็ค10 คู่นะคะ ในราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 75 บาทเท่านั้นเองนะคะ 75 บาทถูกมากๆเลย ถ้าเทียบกับคุณภาพที่แบบเนื้อนุ่มแบบใส่สบายนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ท่านใดที่ซื้อ2แพ็คได้ถุงเท้า 20 คู่ ราคาจะลดจาก 150 เหลือเพียง140 บาทเท่านั้นนะคะ 140 บาทนะคะ 20 คู่ 140 บาทนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ 20 คู่ 140 บาท 10 คู่ 75 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาชมสินค้าที่ร้าน The Grand Sock ได้เลยนะคะ แบบมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ลายก็น่ารักสดใสแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบรีวิวจากร้านที่ร้านจริงๆนะคะ ขายส่งจริงๆนะคะ ท่านใดไม่สะดวกมาก็มีจัดส่งนะคะ บริการจัดส่งถึงที่บ้านเลย แจ้งชื่อที่อยู่มานะคะ ที่ร้านจะไม่มีรับชำระปลายทางนะคะ มีแบบโอนเงินนะคะชำระเงินผ่านหมายเลขบัญชี หรือหมายเลขเบอร์โทรศัพท์พร้อมเพย์ได้เลยนะคะ ที่ร้านของเราสะดวกสบายนะคะ ท่านใดมาก็มีที่จอดรถหน้าร้านนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางไม่แออัดนะคะ เข้าง่ายไปสะดวกออกง่ายนะคะ อยู่รามคำแหง2ติดกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง2เลยนะคะ อันนี้ทางร้านก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นลายแฟชั่นถุงเท้าทำงานก็มีนะคะ แต่วันนี้เรานำเสนอสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็ทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ 0865990832 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ